คือจริงๆถ้าเราจะบอกว่า ตัวศาลเองเอาปัจจุบันเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นศาลในพระปริมาปรมาภิไธยจริงหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ผมคิดว่าศาลก็ชักจะไม่แน่ใจคือเดิมทีสมัยสมัยรัชกาลที่เก้าเนี่ยเราจะเห็นเข้าไปในศาลใช่ไหมครับจะมีรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าอยู่ข้างหลังเขาก็อ้างอิงเดิมที่มีหลังพิงอ่ะแบบ เป็นผู้พิพากษาของในหลวง แต่ตอนนี้ผมคิดว่าเขาไม่กล้านะ รูปที่ติดข้างหลังตัวนี้ไม่ใช่รูปรัชกาลที่สิบแต่เป็นรูปของรเก้ากับรสิบคู่กัน คือคือมันยังมีความ ไม่แน่ใจที่จะอ้างอิงเต็มๆอยู่หรือเปล่าคือตรงนี้มันคือถ้าเข้าไปในศาลเราจะเห็นว่าปกติจะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าแต่ตอนนี้ เป็นรสิบแต่ว่าเป็นรเก้าอยู่รูปเดียวกันคือ
เราเป็นคนขึ้นศาลเนาะเราก็จะลึกนึกว่าทุกคนรู้เหมือนเราพอทนายพูดขึ้นมาก็ลืมไปว่าคนอื่นเขาไม่รู้เพราะเขาไม่เคยขึ้นศาลก็เป็นรูปติ่งพูดแบบนี้ผิดหรือเปล่ารูปติ่งก็คือรูปหลักยังเป็นรูปรัชกาลที่เก้าแบบเดิมแต่มีรูปติ่งอยู่ข้างล่างเป็นรูปรัชกาลที่สิบ
เออ คือมันมัน มันบ่งบอกถึงลึกๆแล้วศาลก็ยังไม่ไม่แน่ใจว่าจะอ้างอิงคำว่าพระปรมาภิไธยของรัชกาลที่สิบได้เต็มปากหรือเปล่าคือถ้าถามว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านสิ้นไปตั้งหลายปีแล้วนะแต่ว่ารูปก็ยังไม่ได้เอาออกคือทุกอย่างมันจะยึดโยงอยู่กับพวกนี้ยึดโยงอยู่กับเรื่องความภักดีแบบแบบเดิมอยู่นะครับซึ่ง ก็อันนี้มันมันนำมาสู่วิธีคิดของศาลหลายๆคนที่ที่มองคดีหนึ่งสองเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะศาลนะครับ ทุกตั้งแต่ตำรวจทั้งอัยการด้วยนะครับอัยการตอนนี้ก็แบบอยากเข้าไปปฏิญาณตนต่อกษัตริย์เหมือนเหมือนศาลก็พยายามที่จะดีไซน์รูปแบบโอเคไม่ว่ากันแต่ว่า หนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ถ้าจะพูดต่อจากพี่ถือว่าไอตอนช่วงปีหนึ่งเก้ามาจนถึงปัจจุบันนี้มันเป็นช่วงช่วงไหนที่มันเยอะใช่ไหมครับผมตั้งข้อสังเกตเนี้ยคือโชคดีที่ผมก่อนจะเป็นตำรวจผมเป็นทนายมาก่อนนะครับก็คือไอ้ช่วงที่มันมีวิกฤตการเมืองนั่นแหละมันจะเกิดหนึ่งสอง นะครับ สี่เก้ามาเริ่มมีหนึ่งสอง ห้าสามมีชัดเจนปีห้าสามคดีหนึ่งสองเริ่มกลับมาเยอะมากนะครับ ที่ผมทำไปก็หลายหลายสิบคดีคือคดีมันเยอะมาก มาชัดอีกช่วงนึงคือรัฐประหารห้าเจ็ด ห้าเจ็ดอันนี้เริ่มรู้แล้วไอ้รู้ไอ้ช่วงก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็มาเพิ่มล่าสุดตอนพีคน่าจะตั้งแต่ตั้งประเทศไทยมาผมว่าปีหกสามเนี่ยหนึ่งสองเยอะสุด คือมันเยอะนอกจากไอ้ตัวแกนนำที่ปราศัยบนเวทีแล้วเนี่ยตัวคนเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็โดนไปด้วยนะครับเพราะว่า คือมันก็มีวิธีการคือผมไม่แน่ใจว่ากลุ่มที่เขาไปแจ้งความเนี่ยเขาถูกถูกถูกจัดมาโดยรัฐหรือว่าเขาคิดกันเองนะครับแต่แต่แต่โดยความเข้าใจของผมเนี่ยผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคนที่ไม่เห็นด้วยกับกับคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็มีมีกลุ่มก้อนของเขาพอสมควรนะอาจจะไม่ใหญ่มากแต่มันมันก็สร้างปัญหาให้กับการเคลื่อนไหวได้นะครับอย่าง เอาแค่ง่ายๆอย่างที่นราธิวาสเนี่ย ขอแค่มีมินเนี่ยนเนี่ยแค่คนหรือสองคนเนี่ยเขาก็สามารถแจ้งความไปแล้วดึงแม่งคนไปขึ้นนราธิวาสนะครับมีหลายคนโดนแบบเดิมเนี้ยอยู่เหนืออยู่ภาคกลางต้องต้องคืออันเนี้ยคือคือชัดว่ามันเป็นเรื่องการใช้หนึ่งสองในการแกล้ง อัยการเอง คืออัยการก็แปลกคือเป็นคนที่เรียนกฎหมายมาฮะแล้วก็ยัง ยังใช้กฎหมายแล้วแบบคือหลายคดีมันตลกมาก คือถ้าเป็นผมผมไม่กล้าฟ้องนะอย่าง จำเลยคนหนึ่งเนี่ยไปโพสต์ใน Facebook ว่า กษัตริย์หลายหอ หอหีบจุดเฉยๆเนี่ย อัยการก็ฟ้องหนึ่งสองมาแล้วบรรยายฟ้องมาแบบเป็นตุเป็นตะคือตัวเองคิดอะไรก็บรรยายมาคำว่ากษัตริย์หลายหอหอหมายถึงหีดังนั้นเนี่ยจึงเป็นการกล่าวหาในหลวงรัชกาลที่สิบว่าเป็นบุคคลที่มากๆในกามอย่างเงี้ยคือไปตีความอะไรที่มัน คือเขาไม่ได้เขียนน่ะแต่คุณก็ไปคิดเอาเองแล้วก็มาฟ้องนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออยู่ในสำนวน
อยู่สำนวนอยู่ทางคำบรรยายฟ้อง คือคืออัยการก็ตีความไปแล้ว
เอออัยการผิดหนึ่งหนึ่งสองแล้วเนี่ย
ไอ้ศูนย์ทนายความมันก็หาคนที่ทนายคนไหนจะมารับคดีนี้วะไอ้แอนแอนเป็นทนายแอนบอกอันนั้นรับไปไหมเธอถนัดเรื่องถ้าผีเขาเรียกเป็นเพื่อนกันนะมันบอกมึงถนัดเรื่องนี้เอาไปเลยคือแบบแล้ว คือเราคิดดูว่าตอนที่เราสู้คดีในศาลเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นคือมัน บางบางอย่างมันก็เป็นการตีความที่ ที่ ที่ผมไม่รู้ว่าอัยการเขาคิดอะไรอยู่นะตอนนั้นแล้วเขาก็บรรยายมานะครับแล้วก็เรื่องพวกนี้ผมคิดว่าถ้ามันตัดออกไปจากจากจากกระบวนการที่ทำได้มันจะทำให้ ให้อันนี้ไม่ได้ปากหวานนะแต่มันจะทำให้สถาบันกษัตริย์ดูดูไม่เป็นกลายเป็นตัวอะไรบางอย่างที่มันถูกเอามากลั่นแกล้งกัน นะครับอัยการเองหลายคดีอย่างที่มายบอกว่า ศาลไม่เรียกพยานหลักฐานเนี่ยเราจะเจอเยอะมากโดยเฉพาะคดีของของผมของไอ้เพนกวินของใครที่มันไปปราศัย เขาไปปราศัยเมื่อวันที่สิบสี่ตุลาวันที่สิบเก้ากันยาเนี่ยบอกว่าในหลวงรัชกาลที่อัยการที่สิบเนี่ยไปอยู่เยอรมัน อัยการเขาไปบรรยายฟ้องมาบอกว่าที่กล่าวที่เราไปปราศัยเนี่ยว่าไปอยู่เยอรมันเนี่ยเป็นเท็จ ทีนี้ จะเท็จจริงก็พิสูจน์ยังไง แล้วก็หมายเรียกไปที่ตมก็เอาหลักฐานการเดินทางเข้าออกจบไม่ต้องไปเถียงกันไม่ต้องไปสืบศาลไม่ให้สืบศาลบอกว่าตอนแรกบอกว่าเป็นพยานหลักฐานไม่สำคัญต่อมาก็บอกว่าเป็นหลักฐานที่มันกระทบต่อทำให้กษัตริย์เสื่อมเสียไอ้หลักฐานการเดินทางมันจะเสื่อมเสียได้ไงคือไปคือ ไอ้เรื่องพวกนี้ที่ปราศัยเนี่ยความ ความวิปริตของกระบวนการยุติธรรมคือมามาฟ้องว่าพวกเราเนี่ยพูดเท็จ ซึ่ง เฮ้ยเอาจริงอัยการก็จะรู้ว่าความจริงคืออะไรอ่ะมันก็ไม่มีคืออัยการต้องใช้อินเทอร์เน็ตมากอ่ะ คือถึงจะไม่รู้นะครับแล้วมาบอกว่าคือคือคือถ้าเราบรรยายฟ้องว่าเราไปไปปราศัยว่าในหลวงท่านอยู่เยอรมันเนี่ยเป็นการทำให้เสื่อมเสียเป็นการดูหมิ่นอะไร อันนี้ก็จะอีกเรื่องหนึ่งนะแต่พอมากล่าวหาว่าเราพูดเท็จมันเท่ากับมาชี้หน้าว่าไอ้ไม้ไอ้อันนี้เป็นกวินไอ้ครูใหญ่ไอ้พวกเนี้ยมึงเป็นคนโกหก เอาถ้ากูจะพิสูจน์ว่ากูไม่ได้โกหกกูก็ขอให้ศาลเรียกพยานหลักฐานมาไหนบอกว่าไม่ผิดกลัวอะไรมาพิสูจน์ในศาลแต่พอเราไปพิสูจน์ไม่ให้เราพิสูจน์นะครับ ร้ายไปกว่านั้นคือศาลบางคนเนี่ยบอกว่าเรื่องเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์เนี่ยห้ามพิสูจน์คือต่อให้เป็นความจริงก็ก็ห้ามพิสูจน์ซึ่งเอ๊ะ คือคือคือเขาพยายามจะท่องต่อกันมานะว่ายิ่งยิ่งผิดซึ่งผมก็ไม่เห็นด้วยหรอกแต่ว่าไอ้คนที่ ที่เป็นบุคคลสาธารณะนะครับที่ที่ใช้เงินภาษีเราเนี่ยแล้วแล้วเราไปวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันต้องพิสูจน์ได้สิว่าสิ่งที่เราพูดไปมันจริงหรือเปล่ามันไม่ make sense เลยคือสมัยใหม่คือแต่ก่อนอาจจะอ้างๆต่อกันมานะครับแต่สมัยใหม่ผมคิดว่าโลกสมัยใหม่คนรุ่นใหม่หรือคนในยุคใหม่เนี่ยมันจะรู้สึกว่าไม่ make sense คือ แล้วอัยการก็จะพยายามจะไปอ้างว่าเนี่ยพระมหากษัตริย์อยู่ในสถานที่เคารพสักการะเพื่อจะละเมิดไม่ได้ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้ต้องต้องไปถามอาจารย์นักวิชาการคือผมไปถามอาจารย์ปิยบุตรมาแล้วไอ้เรื่องนี้มันหมายถึงยังไงเขาบอกว่า ละเมิดไม่ได้เนี่ยมันหมายแค่ว่าไม่ให้ไปฟ้อง คือเดิมทีมันมันเขียนว่าละเมิดไม่ได้แล้วมันไม่ชัดเขาก็เลยไปเตือนว่าห้ามไปฟ้องในวรรคสองแต่จริงคำว่าละเมิดไม่ได้คือห้ามไปฟ้องร้องในทางแพ่งทางอาญานะครับซึ่งซึ่งครั้งหนึ่งเราเคยไปฟ้องกษัตริย์สมัยสมัยสองสี่กว่าๆเนี่ยมันคือการเป็นการฟ้องร้องรอเจ็ดจริงแล้วมันก็มีปัญหาเงี้ยมาเขาเลยไปเติมเข้ามา ตอนนี้ปัญหาของของหนึ่งสองมันจึงเป็นทั้งระบบคือกลายเป็นเรื่อง ห้ามพูดความจริงที่จะทำให้ กษัตริย์สถาบันกษัตริย์เนี่ยเสื่อมเสีย แล้วเขาไม่บอกนะว่าไอ้ความเสื่อมเสียเนี่ยมันเกิดจากที่เราไปพูดหรือว่า เกิดจากสิ่งที่มันอยู่เสื่อมเสียอยู่แล้วเราไปพูดความจริงเหมือนมีช้างในห้องอ่ะแล้วมีคนบอกว่าเนี่ยช้างเนี่ยมันมาฟ้องเราบอกว่ามึงพูดเท็จในห้องนี้ไม่มีช้างทั้งที่ทุกคนทั้งทั้งคนไอ้คนฟ้องด้วยก็เห็นช้าง ตอนนี้เรากำลังเผชิญกับความวิปริตอันนี้นะครับแล้วก็ ทนายทุกคน จะบอกว่าทำงานหนักก็ไม่ได้คือคือเรื่องที่มัน โง่ๆมันทำให้เราประสาทแดกนะ คือถ้าเราสู้คดีที่มันยากๆเนี่ยมันมันจะมันจะอีกแบบหนึ่งแต่ ให้เราไปเถียงว่าไก่มันมีมันมีมากกว่าสองขาคือเราจะไปเถียงยังไงคุณจะเอาพยานอะไรมาทำไมแล้วแบบไปเรียกสัตวแพทย์มาทำไมคือมันมันยุ่งยากในเรื่องโง่ๆแล้ว สุดท้ายมันก็จะ นำไปสู่ข้อสรุปนะครับว่า ว่าพวกเราพูดเท็จแหละเพราะว่าศาลก็ไม่ไม่ได้ออกพยานหลักฐานให้เราคือเราปราศัยเรื่องการใช้งบประมาณสถาบันกษัตริย์เราเรียกพยานเอกสารไปที่สำนักพระราชวังเนี่ยให้ส่งเข้ามาเนี่ยศาลไม่ออกให้นะครับศาลบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับประเด็นเป็นหน้าที่ของโจทก์ที่ต้องพิสูจน์เอาแล้วสิทธิ์จำเลยในการพิสูจน์คืออะไรคือตอนนี้ทุกคน คือในศาลเนี่ยมันใบแดงหมดอะทั้งจำเลยทั้งพยานทั้งอัยการทั้งทุกคนอะคือมันมันกลายเป็นว่าสังคมโดยไม่ใช่สังคมเลย ชนชั้นนำไทยเนี่ยใช้ศาลเป็น เป็นเป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือที่จะพยุง พยุงอะไรบางอย่างไว้แล้วไอ้สิ่งที่มันพยุงเนี่ยคือมันไปไม่ได้จริงๆคือมันก็จะทำให้ไอ้สิ่งที่มันไปพยุงเนี่ยมัน มันถูกทำลายไปด้วยทุกวันนี้ คือคือผมเนี่ย ต่อให้ผมตั้งคำถามกับศาลยังไงแต่ผมก็ยังคิดว่าเฮ้ยศาลมันต้องอยู่อ่ะ คือศาลมันต้องอยู่เป็นหลักอะไรบางอย่างที่เวลาเราจะเอาไปยึดเข้าคุกหรือทำอะไรบางอย่างเราต้องใช้ศาลอ่ะแต่ว่าตอนนี้คนในสังคมเนี่ยจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามกับศาลอ่ะเรามี เรามีป้าๆเนี่ยไปยืนไปยืนด่าศาลไปวิพากษ์วิจารณ์ศาลหน้าศาลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เอาจริงเป็นเรื่องที่ที่ขายหน้าคือผมก็ยอมรับศาลนั่นคือศาลหลายคนที่เขาไม่ไม่โกรธบางคนโกรธอาจจะไปแจ้งความดำเนินคดีอะไรก็ตามแต่ผมว่ามันมันมาถึงจุดนี้แล้ว แล้วมันมีความชอบธรรมด้วยที่เขาจะไปยืนพูดเรื่องปล่อยเพื่อนเราไปยืนเฉยๆนะครับอยู่หน้าศาลฎีกาหรือที่เชียงใหม่ก็มีการยืนไปมันมีความชอบธรรมอะไรบางอย่างที่ที่สังคมก็บอกว่าอันนี้มันมันชอบธรรมที่ทำได้แล้ว สิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้มัน มันเกิดความไม่ไม่ปกติขึ้นมาแต่อย่างที่พี่ถือบอกตอนนี้ สิ่งที่เรารู้สึก อุ่นใจขึ้นมานิดนึงก็คือมันเริ่มมีผู้พิพากษาจำนวนหนึ่งอ่ะซึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมเป็นแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว เราจะเห็นศาลต่างตามต่างจังหวัดที่ยกฟ้องนะครับคดีพรกฉุกเฉิน ยกถึงขนาดว่าประกาศคำสั่งของประยุทธ์เนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายด้วยซ้ำเนี่ยยกฟ้องคดีหนึ่งหนึ่งสองนะครับวางหลักว่า ใส่เสื้อว่า หมดความศรัทธาต่อสถาบันกษัตริย์คำว่าสถาบันกษัตริย์มันกว้างเขาไม่ได้ระบุว่าเป็นใครคือวางหลักถึงขนาดนั้นเพราะว่าหนึ่งหนึ่งสองมันคุ้มครองตัวบุคคลคือเขาวางหลักไปถึงไม่ไม่ หนึ่งสองใช้ไม่ได้กับอดีตกษัตริย์ซึ่งก่อนหน้านี้มันเคยใช้กันอย่างฟุ่มเฟือยมากคือศาลหลายคนก็พยายามตั้งตั้งหลักนี้ขึ้นมาหรือแม้แต่ศาลอาญาเองเนี่ยก็ได้มีมีผู้พิพากษาบางคนเนี่ยเวลาไต่สวนประกันเนี่ยวางหลักด้วยซ้ำนะครับว่า คือถ้าเขาไม่ได้มีพฤติการหลบหนีมารายงานตัวตลอดพวกนี้มันไม่มีเหตุในการขังเขาถ้าจะขังเขาตำรวจต้องพิสูจน์ว่าเขาจะหนีอย่างนี้เป็นต้นแล้วมันเกิดการต่อสู้กันอยู่นะครับในในศาลชั้นต้นเนี่ยเรายื่นประกันยื่นประกันไม่ได้หลายคดีเราอุทธรณ์ขึ้นไปศาลอุทธรณ์ให้นะครับแต่หลายคดีที่ ต้นไม่ให้อุทธรณ์ขึ้นไปศาลอุทธรณ์ก็ไม่ให้เหมือนกันคือมัน มันเหมือนกับ มันมีความพยายามที่สู้กันอยู่ระหว่างระหว่างแนวความคิดของศาลนะครับซึ่งไม่รู้จะเอาเอากระลงหรือเปล่าหรือฝ่ายไหนเป็นชนะจะไม่ไม่ทราบแต่ว่า มันก็ยังอุ่นใจว่าเฮ้ยในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยถ้าถ้าเรา โชคดีเนี่ยมันก็อาจจะมีผู้พิพากษาที่ที่โอเคกับหลักการพวกนี้ซึ่ง จริงๆหลายคดีมันก็อาจจะเดินทางไปสู่จุดจุดพิพากษาลงโทษก็ได้ มันควรจะต้องผ่านกระบวนการยุติธรรมที่มันน่า น่าเชื่อถือแล้วก็ทุกคนเคารพในในในคำพิพากษานั้นได้ไม่ใช่ไม่ใช่พอตัดสินให้เราแพ้แล้ว มันก็ยังเกิดข้อกังขาอยู่ว่าตัดสินไปแบบนี้มันมันถูกหรือเปล่า ซึ่งปีหน้า ปีหน้าหลายคดีมีการตัดสินซึ่งแน่แน่เพราะว่าอย่างมาอย่างผมหลายคนก็จะถูกพิพากษานะครับโอกาสน้อยมากนะครับที่ ที่ที่เราจะชนะคดีในระบบบริบทการเมืองที่มันยังไม่ ไม่เปิดนะครับคือคือคดีล่าสุดที่ผมจะสืบกันเดือนหน้าเนี่ยเดือนพฤศจิกาเนี่ยคือคดีผมไปปราศัยแฮร์รี่พอตเตอร์หนึ่ง ซึ่งผมไม่ก็แบบ กูก็ว่ากูพูดแล้วมันอยู่ในกรอบตลอดเลยนะหนึ่งคือคือคือปราศัยหลังๆมาตอนม็อบหลังๆมามันอาจจะมีการพูดแบบเยินเยอะอะไรตอนแฮร์รี่พอตเตอร์หนึ่งเนี่ยสามสิงหาเนี่ยมันเป็นช่วงแรก เราก็พูดแบบโอ้ย แบบ มันไม่น่าจะผิดอ่ะ แล้วตำรวจตอนแรกก็สั่งไม่ฟ้องด้วยไม่ไม่ไม่เอาผิด มันมาเอาผิดตอนทีหลังแจ้งความทีหลังก็คือสมมติว่าศาลศาลพิพากษาว่าการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์เนี่ยได้ มันก็จะเกิดปัญหาคือคือเวลามุมมุมของอีกมุมนึงก็ว่าถ้าปล่อยให้เกิดอย่างเงี้ยมันมันทำได้มันก็จะเกิดปัญหาตามมา ซึ่งคดีของผมส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องการพูดตรงๆ ไปไปถึงสถาบันคือผมส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยด่าหรอกผมก็พูดแบบโดยหลักการโดยโดยข้อเท็จจริงนะครับแต่ว่าโดยผลของคำพิพากษาถ้า บ้านเมืองมันไม่ ไม่เปิดนะครับก็คงจะต้องเข้าไปสู้กันอยู่ข้างในอีกอีกรอบหนึ่งซึ่ง ไม่ไม่อยากไปหรอกครับ อ่ะ
จริงพอพอพอทนายอานนท์พูดถึงประเด็นนี้นะคะ